สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของคุณพี่ทองเจือ ซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่ ปี 63 ประมาณเดือนกรกฎาสิงหา อายุต้นก็ประมาณ 1 ปี 2 เดือนนะครับ ได้ติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 อายุเพียง 1 ปี 2 เดือนนะครับ ของคุณพี่ทองเจือนะครับนี่ฮะเราจะให้ดูว่า โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 อายุปีกว่าติด ดอกแบบนี้นะครับ ความสมบูรณ์ของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ตากล้องมาใกล้ๆครับมาให้เห็นนะครับ นี่เป็น ดอกของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 อายุประมาณ 1 ปี 2 เดือนนะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะให้เห็นว่าความสมบูรณ์ของเขา นะครับ ก็ติดดอกให้เห็นนะครับ นี่ดอกเต็มเลยตั้งแต่โคนต้น นะฮะต้นยังเล็กนะครับ แต่เขาติดดอกเต็มเลยครับนี่ฮะนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับนี่ครับ ดอกเยอะมากนะครับ และกิ่งที่เรา จะตัดแต่งนะครับ คือดอกเยอะแบบนี้เราสามารถตัดกิ่งออกได้นะครับ เดี๋ยวให้คุณพี่ทองเจือเขามา เดี๋ยวจะให้เขาดูวิธีการตัดแต่งกิ่ง กิ่งนี้ก็อาจจะเยอะเกินไปแล้วก็ตัดได้นะครับ นี่ นะครับ นี่ แล้วต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้นที่จะให้เห็นนะครับ ว่าโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ ก็ติดดอกเหมือนกันนะครับ จะให้เห็น นี่นะครับ ติดดอกเต็มเลยต้นเล็กแค่นี้นะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ นะฮะภาพรวมนะครับ นี่ต้นขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับนี่เจ้าของสวนตัวจริงมาแล้ว ผมแอบดูต้นนะครับ โกโก้พันธุ์ I.M.1 นะครับ ตอนนี้เจ้าของคุณพี่มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่ง แล้วก็จะพูดคุยกับคุณพี่นิดนึงนะครับ ก็ ตรงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ